สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าคันสีเราคันนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัว แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger ตัว Double Cab นั่นเองค่ะ เป็นตัว XLT นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองจ้า แล้วบุ้งอะค่ะ จะพาชมนะคะว่าบุ้งอะแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะจ๊ะ อ่ะมาเลยเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้เริ่มต้นด้วยจมูกฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้เป็นทรงฟิตนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองเพราะว่ารถเป็นสีเทานะคะ ก็จะทำเป็นสีเทานะคะ ตัดกับตัวดำด้านนั่นเองค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ตัวนี้จมูกฝากระโปรง แล้วก็มาต่อเลยค่ะ ตัวเราจะใส่ตัวสติกเกอร์ค่ะคำว่า Ranger ไว้ที่ฝากระโปรงด้วยเห็นไหมคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ตัวนี้ให้แบบว่ามันเข้าชุดกัน มาต่อเลยจ้า ตัวนี้นะคะ ใส่ตัวกระจังหน้า FORD นั่นเองค่ะทำเป็นสีดำดุๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้รถดูดุมากยิ่งขึ้น เรามาพร้อมกับไฟสิว 3 จุดเห็นไหมคะ ทางด้านบนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ต่อเลยจ้า ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ เป็นของชุดแต่ง Hawk นั่นเองค่ะ จะประกอบไปด้วยครอบกันชนหน้านั่นเองค่ะ ที่เป็นแบบนี้แบบสไตล์แบบดุๆอย่างนี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราจะมีไฟเนี่ยค่ะ เป็นตุ่มๆ4จุดเนี้ยค่ะนะคะ มาให้ด้วย มาดูไฟหน้าของเรากันค่ะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED นะคะ จะมีไฟ C-clamp อะค่ะ วิ่งสว่างในตอนกลางวันนะคะ เราเสริมหล่ออีกนิดนึงด้วยครอบไฟหน้านั่นเองจ้า ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกของเราค่ะ ก็ยังเป็นลูกเล่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงครอบไฟตัดหมอกค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เอกลักษณ์ของตัว XLT ยังอยู่จ้า ต่อด้านข้างได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ในชุด Hawk อะค่ะ ก็จะมีซุ้มล้อแบบนี้นะคะ มาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง ให้ดูล้อแม็กอีกนิดนึงจ้า ตัวนี้นะคะ ล้อแม็ก เราใส่แม็กขอบ 16 ให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นยาง Monster AT3 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะวิ่งทางเรียบก็ดีนะคะ หรือว่าเอาไว้ลุยก็ได้ค่ะ แล้วก็ลายแม็กก็จะแปลกๆนิดนึงก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสีแดงๆขีดเข้ามาด้วยนะคะ ลืมแจ้งไปตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้แรงม้าถึง 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว แรงบิดมหาศาลเนาะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วนั่นเองค่ะ ต่อเลยจ้า ตัวนี้เราใส่ครอบมือเปิดนะคะ เป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากันทั้งชุดนะคะ แล้วก็ตัวบันไดค่ะ ตัวบันไดเราออกแบบมาใหม่เห็นไหมคะ จะเป็นแบบขีดๆแบบนี้ค่ะ ป้องกันการลื่นให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็บันไดแบบใหม่เนาะแบบสปอร์ตจ้ะ มาต่อด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราจะมีที่ครอบป้องกันรอยนะคะ ตามขอบกระบะให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาต่อด้วยที่เหยียบเลยค่ะ อันนี้เราจะมีที่เหยียบด้านข้างรถนะคะ เอาไว้ให้คุณลูกค้าค่ะ ปีนหยิบของนะคะ โดยที่ไม่ต้องปีนล้อเนาะ แล้วก็มาดูไฟท้ายค่ะ เราใส่ครอบไฟท้ายนะคะ เป็นดำด้านให้มันเข้าชุดกันกับข้างหน้าเนาะ แล้วก็มาต่ออีกนิดนึง ครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้เราครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองจ้า แล้วก็ตัวนี้เรามีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เราจะมีตัวนี้เห็นไหมคะ คุณลูกค้าจะมีติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้ค่ะเป็นไงดูรอบๆคันแล้วเนาะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนอะค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างมาได้เลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนกับเจ้าสีเทาคันนี้เลยนะคะ สวัสดีจ้า